เฮ้ยมาได้เรือแล้วเว้ย มันเล็งยิงยังไงวะ เอ้า
โอ้โห
โอ้โหเรือ เรือไม่มีปืนใหญ่เหรอ
เรือเรืออะไรอ่ะ
กดคลิปปะวะ เอ้า เฮ้ยยิงเรือมันได้แล้วเว้ย
ไม่ใช่เหรอ
เออดีใจ เออ มามามา
โอ้โห
เกิดอะไรทีเขาเข้ายาก
เห็นเขา บอกแล้วไม่ชอบวิ่งแบบนี้แต่มันถ้ามันไม่เข้ากันจริงๆเข้าไม่ได้เลย
เออ เฮ้ยเนี่ยอย่างนี้เดียวเอง อ๋อเนี่ยปล่อยโดนนี่หว่ามันไปไหนก็โดน
มันก็จะขึ้นมาข้างหน้าเรามั้งเดินถ้าจะไม่ผิดนะ
มันต้องเอาประตูออกจากเขตด้วยใช่ไหมมันถึงจะเต็ม ถึงจะเต็ม
ใช่มันต้องไม่มีตัวอยู่ใน site มันต้องมันต้องแบบเราต้องเหยียบ site ให้เยอะกว่าทีมมันอะ ทีมมันก็จะต้องเข้ามาเหยียบ site เพื่อกัน site อ่ะเข้าใจปะ
อ๋อ
ทีมเราก็ต้องเหยียบ site เพื่อเอา site อ่ะ แบบมันจะแข่งกัน
เออได้
อ๋อไอ้วงแดงๆข้างบน เห็นเห็นไอ้วงแดงๆข้างบนนะมันก็จะขึ้นมาว่าแบบถ้าเราเหยียบแล้วมันก็จะเป็นสีเขียว เห็นปะถ้ามันเป็นสีแดงเลขตัวสี ถ้าเราเหยียบมันก็จะเป็นสีเขียว ถ้าเราสีเขียวเต็มเราก็ชนะเราก็ได้ site
เออเริ่มชอบไอตัว engineer แล้วว่ะ มาเลยครับอัดคาร์บอมอย่างเดียวอะ ขอให้ขับไปทีเลยวะ
เนี่ยอ้อมกันอยู่นั่นแหละไม่อ้อมเมื่อกัน
เฮียขับไปเฮีย
ก็ต้อง
เข้ามาแล้วเนี่ยใต้ด้านใต้แล้วเนี่ย ไปทางไหนวะ ไปทางไหนวะ
งงเลย ผมเล่นมาผมจำทางไม่ได้เลยไม่
โอ้พังแล้ว อืมระเบิดทิ้งแม่งทั้งหมดเลย
ความหนัก แล้วไม่ขึ้นเรือเราด้วยไม่ขึ้นรถเรา
เอ้า รถถังเข้าไม่ได้เหรอ เกาะนี้เนี่ย อ๋อซีอยู่ข้างบนเหรออันนี้เราอยู่ในซีป่ะวะ
ใช่ใช่เราอยู่บนซีต้องอยู่บน
อยู่ไหมอยู่ด้านหลังทางนี้ ข้างบนขึ้นยังไงวะ หาย เฮียแต่ละคนไม่เดียว
นี่นี่นี่ตามมาตามมานี่นี่อยู่หลังกันมั้งมั้งหลัง
ไม่เอาทางนี้ขึ้นไม่ได้เหรอ
เอาไปไหนอะ
เอาทางนี้ขึ้นไม่ได้เหรอ
มันไปมันไปไกลด้วยตรงนั้นอะ
เอาเอาไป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 ละไปละ
เอาของเราของเรา
ไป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  โอ้จำได้ เก่งจัดเลย
อันนี้มานี่มานี่มานี่ไปไหนเอาไปไหนแล้วอะ
อยู่ข้างหลังข้างหลัง
มานี่
แล้วแล้วแล้ว
นี่ซีสลิงอยู่นี่ซีขึ้นไปซีหมดนี้
นะ โอ้สลิงนี่ก็อันนิดเดียว เอ้า
อ้าวเหี้ย
เพื่อเป็นไม่บอกว่า
ชุบไหมชุบไหมชุบไหม ชุบได้เหรอ
โดนด้วย
จะวัดเหรอ
มีมีอ๋ออยู่ด้านข้าง ข้างก็แย่แล้วด้านหลังก็เต็มเลย
Dismantle their defenses piece by piece, section by section. Copy. Vehicle drop to designated location.
อ๋อนี่เรายึดได้ใช่ไหม
ใช่ถ้าเป็นเขียวเราจะได้ละ
เอาว่ะ
Smoke screen incoming.
ก็ถือว่าไม่ยากไม่แย่เท่าไหร่ยังไม่อยู่ระดับที่แย่
ใช่ตอนนี้ถือว่าได้อยู่
มันมีกด
แต่ที่เหลือแต่เราจะ
มีกดดูแมปไหมวะ
กด N กดกด N ดูได้
Allied troops launching an assault on Objective Delta two.
โอเค
โอ้โห ว่ากูส่องแล้วนะรู้สึกไม่เห็นมัน
นี่ของล่างปะ
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างใช่มีอีกข้างล่าง
เจอแล้วเยี่ยมเต็มเลย ไหนวะ
มันว่ายน้ำได้
เอนจิเนียร์แม่งยัดอย่างเดียว เหี้ยสนุกจัด
We have taken objective Delta.
เพื่อนเปลี่ยนแหละ
เล่นเล่นแต่บอล
ไอ้เจ็ดแปดตัวนี่คือบอมหมดเลยเหรอ
ใช่
นี่ที่ตามออกมาคนข้างหลัง
ไหนวะ
นี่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 
อะไรอะไรหาทางลงอยู่
นี่เดินลงตรงนี้ได้เลย
ไหนวะ
ไปยังไปยัง
มาแล้ว
ระวังระเบิดนะระวังระเบิด
โอ้ยไง
นี่มานี่ไปไหน
หาไม่สับสนมากเลย ดับได้ไงวะ
แรกก็จับมันไม่ได้หรอก
โอ้ยอยู่ดีเกิดอาการเมาคืออะไรวะ
นี่นี่นี่ มันเป็นอันติไงไอ้อันติที่พี่ถามว่ามันคืออะไร พี่มันมีนะขวามือ
ไม่รู้เพื่อนไปแล้ว
เฮ้ยลาดนี่ว่ะ
ตายไปไม่ตาย วิ่งเร็วที่ไหน
ไอ้
ไม่ตายไม่ตาย
ลงน้ำหรอลงน้ำหรอ ตามสุดล่าฟ้าเขียวอะ
โอ้ยตายในน้ำ
โอ้โห ไอ้ปืนโคตรดีดแล้วไอ้เหี้ย
ไหนใต้ดินขึ้นยังไงวะ
อืม อยู่อยู่ไหนวะพี่
อยู่ใต้ดิน เจอทางขึ้นแล้วเจอทางขึ้นแล้ว อ๋อดีทูแม่งรีบได้แล้ว
Got heavy losses. Push harder and capture the sector.
อัด
Smoke screen incoming.
บึมบัม
ที่อยากกระโดด
โอ้ย
กระโดดม้วนตัวไงวะ
skill skill skill
เท่จัด ขอเอาบอมมา
โอเค
ผมปืนช้ามากเอาบอม
เป็น skill ของตัวนี้ โอ้ยโอ้ยไฟลวกไฟลวก
ที่คน
เอ้าไอ้เหี้ยเกิดมาตาย ต้องเหยียบต้องเหยียบซ้ายต้องเหยียบซ้าย ซ้ายมันจะเป็นเส้นเขียวๆอะพี่นะ
ที่กระโดด
Bury everything Havoc
ได้เฉยเลย
เฮ้ย
กลางไม่ได้สองตัว
ไม่อยู่ดีได้เฉยวะ
หนีหนีหนี
โอ้ยเรือมีเรือ
โอ้ยเอ้าตายเลยเฮีย นี่ก็จะขับเลยอย่างเดียวเลยดิ
มันเข้าง่ายสุดแล้วเดินวิ่งไปอ่ะยาก
จะอยากให้เขายิงดิ
ยากมองไม่เห็นอ่ะ
Guided missiles launched.
นี่อยู่อีหนึ่งปะวะ
โอ้ย โอ้โอ้เปลี่ยนระยะไกลได้เหี้ยมาก ไอ้เรื่องกูไม่ยังยิงระยะไกลได้อยู่
Strategic.
หลับแล้ว
Smoke screen incoming.
อีหนึ่งก็คือพื้นที่ ฝั่ง ฝั่งโล่งๆ
โอ้โหเหี้ยโอ้โหเก่ง
Capture the last sector. We're going to win this.
เหี้ยตรงนี้ยังกลาง
All units, it's our final chance.
เอ้ยต่อเวลาอ่ะ
เอ้าทำไมต่อเวลา
Do or die.
วะ
Attack now!
ก็เลยยึดได้สองที่
Smoke screen incoming.
แล้วทีนี้เราจะตายกี่ตัวก็ได้มันจะไม่นับ จนกว่าเวลาจะหมด
เฮ้ยเหี้ยรถถังตกน้ำ ขับฟรีมา เราเราก็ยึด อี หนึ่ง มามามา
Smoke screen incoming.
แต่เราจะยึดได้ไหมก็อีกเรื่องหนึ่ง
เนี่ยยึดได้แล้วเหมือน พวกเยอะมีอยู่เลย ไป อี สอง
มันมันก็ยึดมันก็ยึดคืนอ่ะที่เห็นบ้านเรามันสีแดงอ่ะมันไม่เขียวอ่ะ
Roger that. Artillery barrage incoming. Frontline in danger.
โอ้โหรถแม่งบัง
แต่ต้องวาง อีสองไม่ได้นะ
Objective Echo one is ours. Victory in sight. They can't hold much longer. Guided missiles launched.
มันนำอีสองไม่ได้ก็สุด
Artillery barrage ready.
โอ้ย
They've nowhere else to run. Final push.
เกรนกรอน
หมดแล้วจบแล้ว
Take the objective or we'll lose this battle.
ไม่ได้สามสิบวิ ก็วิ่งเข้าไซต์ทันแต่ไม่ทัน
The enemy's defense was stronger than expected.
เรียบร้อย
Fall back.
ยากมันเล่นยาก ใส่กูแบบ
พี่ยังครองอันดับโลเหมือนเดิม เย้
เออไอ้คุณ แบบที่มันตีกันเออตั้งกี่ปี พี่ดูสักเช้าพี่ดูคะแนนผมดีผมยิงมันได้เจ็ดสิบเจ็ดตัว
โอ้โห